อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่เขารู้สึกว่าไทยนี่คือศูนย์กลางแห่งเอเชียตะวันออก บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ทำไมช่องนี้มันอวยไทยจังวะ ต้องบอกว่าใจเย็นๆนะ ไม่ได้อวยไทย คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติเขามีมาแบบนี้ ความคิดเห็นในเชิงลบก็มีเหมือนกันในบางคลิป ผมก็เอามาลงไม่ได้ปิดออก แล้วความเห็นเชิงลบเนี่ย ส่วนมากมันก็จะมาจากเขมรนะนะ ถ้าเป็นแนวของชาวต่างชาติ อ่า มาเข้าเรื่องเลยก็ชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่าประเทศไทยน่ะ ในสายตาของเขาเขามองว่าเป็นศูนย์กลางแห่งเอเชียตะวันออก เขาบอกที่เขาคิดแบบนั้นเพราะว่าเขามาทำงานอยู่ในประเทศไทยเมื่อห้าปีก่อน มีเพื่อนคนญี่ปุ่นหลายคนเลยก็ถามผมด้วยความงุนงงว่าหมายถึงเขานะ ไปทำไมล่ะ ทำไมไม่ไปสิงคโปร์หรือว่าเกาหลีใต้ ตอนนั้นผมก็ตอบไม่ได้ชัดนักหรอกแค่รู้สึกว่าไทยน่ะมีอะไรบางอย่างนะ ทีนี้หลังจากที่ผมอยู่ที่นี่มาประมาณครึ่งทศวรรษก็ห้าปีนั่นแหละ ผมบอกได้เต็มปากเลยว่าประเทศไทยคือศูนย์กลางของเอเชียตะวันออก ไม่ใช่แค่เรื่องภูมิศาสตร์ แต่ว่าในเชิงของพลังนุ่มนวลด้วยก็คือซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยแหละ วัฒนธรรม การเชื่อมโยงระหว่างประเทศ รวมไปถึงความเป็นกลางในจิตใจของผู้คนที่นี่ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นศูนย์กลาง ถ้าเอานิ้วจิ้มกลางแผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบจริงจังนะ มันก็จะมีอยู่ประมาณประเทศไทยจริงๆนั่นแหละ อันนี้คือในส่วนของแผนที่ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ คนจากทุกประเทศในภูมิภาคก็มาอยู่ที่นี่ได้อย่างเป็นธรรมชาติซะด้วย คนญี่ปุ่นแก่ๆก็อยู่ที่นี่ คนเกาหลีมีคาเฟ่ที่นี่ คนเวียดนามมาเรียนมหาลัยที่นี่ คนลาวก็มาทำงานที่นี่ พม่านี่อยู่แทบทุกอำเภอ คนจีนมาซื้อคอนโด ฝรั่งยังมาเรียนมวยไทย ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรประเทศไทยน่ะกลายเป็นเหมือนห้องรับแขกห้องนั่งเล่นของเอเชียตะวันออกโดยไม่ตั้งใจ ถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าศูนย์กลางจะเรียกว่าอะไรล่ะ และวัฒนธรรมที่ผสมแล้วไม่เละซะด้วย ในญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าคุณเปิดร้านราเมงที่เอาเพลง อี ดี เอ็ม เปิดดังกระหึ่มเลยนะ คนอาจจะด่าคุณ แต่ในไทยน่ะคุณสามารถกินข้าวต้มกลางร้านที่เปิดเพลงเกาหลี พร้อมกับมีภาพบรรยากาศญี่ปุ่นอยู่บนผนัง และโต๊ะข้างๆนี้ก็กำลังคุยภาษาอังกฤษได้โดยที่ไม่มีใครแปลกใจเลย ร้านเดียวมีทุกทวีป คนไทยน่ะรับทุกอย่างเข้ามาโดยที่ไม่พยายามจะทำให้มันกลมกลืนหรือว่าเหมือนกันหมด นี่คือพลังของประเทศไทยที่หลายประเทศยังทำไม่ได้ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่อง location กับใจกลางการเคลื่อนไหว จากกรุงเทพคุณจะบินไปสิงคโปร์ ฮานอย โซล โตเกียว หรือว่าจาการ์ตาเนี่ยใช้เวลาแค่ สองถึงหก ชั่วโมงเอง ธุรกิจข้ามชาติหลายแห่งยังใช้กรุงเทพเป็นฐานการประสานงานอยู่นะ แม้ว่าจะไม่ใช่เมืองหลวงของเทคโนโลยีเหมือนกับโตเกียวหรือว่าเมืองเศรษฐกิจแบบสิงคโปร์ แต่ กรุงเทพน่ะคือเมืองแห่งโอกาสที่ทุกอย่างเริ่มได้ง่าย แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะต้องขออนุญาตก่อนวุ่นวาย มากมายเหมือนประเทศอื่นเลยนะ ไม่ต้องทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวันแบบญี่ปุ่น ไม่ต้องแต่งตัวแบบมนุษย์เงินเดือนเรียบร้อยเกินเหตุ และที่สำคัญก็คือไม่มีใครมาตัดสินคุณจากบริษัทที่คุณทำอยู่ด้วย ถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีจะรู้เรื่องนี้ดี ถ้ามีใครมาถามว่าคุณทำบริษัทที่ไหน หลังจากตอบไปเนี่ยคุณจะเห็นสีหน้าคนที่ถามเลยว่าเขาจะทำหน้ายังไง บางคนทำหน้าตกใจ บางคนทำหน้าสงสาร ทีนี้คนไทยก็เป็นชาวพุทธที่เป็นกลางมากที่สุดในโลกด้วย ผมน่ะเคยพูดเล่นกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นว่าคนไทยเหมือนน้ำอัดลมนะ ไม่มีรสจัดแต่ว่าซ่าได้นาน เขาหัวเราะแต่ผมได้จริงจังมาก ผมได้วลีนี้มาจากคนไทยนั่นแหละ ที่ผมเห็นด้วยกับวลีนี้ เพราะว่าคนไทยน่ะเขาไม่บังคับให้คุณเปลี่ยนศาสนา ไม่บังคับให้คุณเชื่ออะไร เขาสามารถขับวินไปไหว้พระ แล้วก็แวะกินเบียร์กับเพื่อนได้ในวันเดียวกัน ก็ไม่มีใครพูดอะไรนะ ความกลางๆแบบนี้แหละ ที่ทำให้คนจากหลากหลายศาสนาและวัฒนธรรม ชอบมาอยู่รวมกันที่นี่ ส่วนเรื่องความโดดเด่นอีกอย่างก็คือสังคมที่ไม่มีใครรีบแต่ก็ไม่หยุดเดิน คุณเห็นคนญี่ปุ่นเดินเร็วกันใช่ไหม ใช่ครับ เดินเร็วเพื่อที่จะไปถึงจุดหยุดของเขา แต่คนไทยไม่ต้องเดินเร็ว แต่เขาเดินไม่หยุด เขาเดินไปได้เรื่อยๆ เดินไปได้ไกลกว่าคนญี่ปุ่นซะอีก แค่เรื่องนี้ก็สุดยอดแล้วคนไทยชิวๆเดินสบายๆมีความสุขแต่เดินไม่หยุด คนไทยนะมีเสน่ห์บางอย่างที่ผมอธิบายได้ยากก็คือเขาทำทุกอย่างแบบไม่เร่งไม่หยุดนะ ไม่เร่งจนเสียสติแล้วก็ไม่หยุดจนลืมเป้าหมาย ธุรกิจญี่ปุ่นหลายเจ้าก็เริ่มย้ายสำนักงานมาไทย เพราะว่าที่นี่มีคนทำงานที่เขาพอเพียงแล้วก็พร้อมจะเรียนรู้ ไม่ค่อยจะทะเลาะกันเลยไม่บ่นจุกจิก แล้วก็ยิ้มได้แม้เงินเดือนจะออกช้า คุณอยากรู้ไหมว่าเด็กญี่ปุ่นรู้จักอะไรเกี่ยวกับไทยบ้าง อย่างแรกเลยก็มวยไทยแน่นอน แบล็คพิงค์ที่ลิซ่ามาจากบุรีรัมย์ ร้านอาหารไทยที่อร่อยกว่าร้านอาหารจีนบางร้านในโตเกียว ซีรีส์วายไทยอันนี้ที่ดังในญี่ปุ่นแบบโคตรแรง ประเทศไทยไม่ต้องพยายามโปรโมตตัวเองเหมือนกับเกาหลีใต้เลย แต่สิ่งที่ไทยส่งออกน่ะคือความรู้สึกดีๆที่ซึมเข้าสู่ชีวิตประจำวันของคนอื่น ประเทศไทยไม่ใช่คู่แข่งของใครแต่ว่าเป็นเพื่อนของทุกคน จีนกับญี่ปุ่นนี่อาจจะทะเลาะกันเรื่องเกาะ ญี่ปุ่นกับเกาหลีก็มีประวัติที่ไม่ดีต่อกัน แต่ว่าประเทศไทยคุยกับใครก็ได้เป็นเพื่อนกับทุกคนไม่ค่อยมีศัตรู อันนี้เขาอาจจะไม่รู้เรื่องเขมรพม่าอะไรนะ ประเทศที่เป็นกลางโดยธรรมชาติแบบนี้นะหาได้ยากมาก และมันเป็นเหตุผลที่ธุรกิจ นักเรียน คนเกษียณ หรือแม้แต่ยูทูบเบอร์ทั่วเอเชียก็เลือกที่จะมาเริ่มต้นที่นี่ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมอยากจะบอกว่าทำไมผมถึงมองว่าไทยนะคือศูนย์กลางของเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่าไม่ใช่คนไทยเก่งที่สุดหรือว่ารวยที่สุดหรอก แล้วก็ไม่ได้ทันสมัยที่สุดด้วย แต่เพราะว่าไทยนะอยู่ตรงกลาง ทั้งในแผนที่และในหัวใจของคนในภูมิภาค คนไทยไม่บังคับ ไม่ตัดสิน ไม่เร่ง ไม่กดดัน คนไทยรับทุกอย่างไว้ แล้วก็ทำให้มันกลมกลืน คนไทยมีที่ว่างให้คนเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้จะไม่มีอะไรเลย บางทีการเป็นศูนย์กลางเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเสียงดังหรือว่าสร้างตึกสูงเลยนะ แค่เปิดไฟให้เพื่อนบ้านเข้ามาพักได้ ผมว่านั่นก็เกินพอแล้ว แล้วก็มีความเห็นชาวญี่ปุ่นมาอีกเหมือนกัน คือคนที่จะพูดอะไรในแนวๆเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีอายุหน่อยนะ แล้วก็ทำงานทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ที่ค่อนข้างจะมีความเชื่อมโยงกับต่างประเทศอะไรแบบนี้ครับอ่ะอย่างคนเนี้ยเขาเป็นวิศวกรโยธาชาวญี่ปุ่น เขาบอกว่าเคยทำงานในหลายประเทศเลยทั้งลาว พม่า เวียดนาม อินโด แต่สุดท้ายนะสำนักงานใหญ่ของบริษัทญี่ปุ่นที่ผมสังกัดก็เลือกมาตั้งที่กรุงเทพ เพราะว่าที่นี่นะมีความพร้อมหลายด้านเลย และที่สำคัญคือการเชื่อมต่อ ทุกประเทศในภูมิภาคนี้แทบจะต้องบินผ่านไทยแทบทั้งนั้นเลย ไทยกลายเป็นศูนย์กลางแบบที่เราไม่ต้องพูดถึงตรงๆเลย แต่ว่าใช้งานจริงอยู่ทุกวันอยู่แล้ว การขนส่งก็รวดเร็ว สนามบินมีมาตรฐาน ระบบโลจิสติกส์ของไทยก็พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ อีกอย่างก็คือเรื่องภาษา คนไทยน่ะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเลย เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านหลายประเทศนะ แล้วก็นิสัยของคนไทยก็เป็นกลางด้วย คนไทยไม่สุดโต่งในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศมากนัก ก็เลยทำให้หลายๆประเทศน่ะยอมรับไทยในฐานะคนกลางในหลายกรณี ผมไม่ได้หมายความว่าไทยน่ะดีที่สุดในทุกด้านนะ แต่ว่าไทยน่ะอยู่ในจุดที่ทุกคนพร้อมจะพึ่งพาประเทศไทย แบบที่ประเทศอื่นในภูมิภาคนี้ยังไม่มี ทีนี้อีกคนก็มาบอกว่าฉันน่ะเปิดบริษัททัวร์ที่พานักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมาเที่ยวไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นู่นเลย จนตอนนี้สิบปีแล้ว นักท่องเที่ยวหลายคนก็เริ่มจากไทยก่อนแล้วก็ไปลาว ไปเวียดนาม ไปเขมร เพราะว่าการเดินทางจากไทยนี่สะดวกมาก สายการบินก็มีหลายเจ้าราคาก็ไม่ได้แพง คนไทยเองก็มีโครงสร้างที่รองรับนักท่องเที่ยวครบเลยไม่ต้องปรับตัวเยอะ สำหรับธุรกิจนะก็เห็นเพื่อนหลายคนที่เขาทำงานในเวียดนามหรือมาเลเซีย สุดท้ายต้องกลับมาคุยงานหรือไม่ก็เปิดสำนักงานเล็กๆที่ไทย เพราะว่าการสื่อสารที่นี่นะสะดวกมากกว่า ระบบอินเทอร์เน็ตก็ค่อนข้างดีและเร็วมากด้วย การติดต่อหน่วยงานต่างๆนี่ไม่ยากอย่างที่คิด พอไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะ ไทยดูเหมือนว่าจะประสานงานได้ดีกว่าจริงๆ ฉันคิดว่าไทยนี่เป็นเหมือนศูนย์กลางความเชื่อมโยงเลยที่ไม่ได้เน้นการประชาสัมพันธ์ตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ทุกประเทศรอบข้างต่างก็รู้ดีแล้วก็ใช้ไทยเนี่ยเป็นฐานโดยธรรมชาติ ทีนี้อีกคนหนึ่งเขาเป็นนักข่าวอิสระชาวญี่ปุ่นทั้งหมดนั่นแหละเขาบอกว่า ผมเคยใช้ชีวิตอยู่ในฮานอย โตเกียว สิงคโปร์ และก็กรุงเทพ แต่สุดท้ายก็เลือกอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าให้ความรู้สึกถึงความสมดุล สมดุลกว่าไม่รีบร้อนเหมือนในโตเกียว ไม่เงียบเหงาแบบฮานอย แล้วก็ไม่แพงจนลำบากแบบสิงคโปร์นะ และที่น่าสนใจคือ ตอนผมรายงานข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจของอาเซียน ผมพบว่าแทบทุกประเทศเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับไทยไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อย่างเช่นเวียดนามก็อาจจะผลิตสินค้า แต่ว่าต้องส่งออกผ่านท่าเรือไทย หรือไม่ก็ลาวกับกัมพูชาเนี่ยก็ยังอิงระบบการเงินของไทยในบางมุม อีกเรื่องก็คือองค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งเนี่ยเลือกที่จะตั้งสำนักงานภูมิภาคไว้ที่กรุงเทพครับ ไม่ใช่แค่เพราะสถานที่สวยหรือว่าอาหารอร่อยเท่านั้นนะ แต่เพราะว่าเขาอยู่ตรงกลางจริงๆนะ ทั้งภูมิศาสตร์และทางวัฒนธรรม ผมว่าในอีกประมาณ สิบ ปีข้างหน้านี้ไทยอาจจะกลายเป็นศูนย์กลางที่ชัดเจนยิ่งกว่านี้อีก แต่ประเทศไทยนะไม่เคยประกาศตัวเองเลยว่าเป็นศูนย์กลาง และนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นที่เขามองว่าไทยแล้วล่ะคือศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง แบบนี้ถือว่าชาวญี่ปุ่นอวยไหม เขาก็พูดความจริงที่เขาสัมผัสมานะ มันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องจริงจริงๆเนี่ยแหละ เพราะว่าผมก็พยายามมองหาอยู่ว่าอันไหนที่มันไม่จริงบ้าง อ่ะก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ